อีกหนึ่งคลิปครับวันนี้จัดไปวันจันทร์เน้นๆสี่คลิปเต็มๆนะครับเพราะว่ามาพูดคุยกันยาวๆมีหลาย topic ให้พูดกันทิ้ง เอ่อทิ้งท้ายส่งท้ายสงกรานต์นะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิม เป็นเกมคืนนี้ครับของทีมเชลซีเจอเอฟเวอร์ตันนะครับซึ่งจะ kick off กันในวันนี้ตีสองวันจันทร์นะครับ ก็หลักๆนะครับเชลซีดูจะกลับมามากขึ้นโคพาเมอร์ก็พอฝากความหวังได้นะครับรวมถึง นักเตะคนอื่นๆที่เขาก็เริ่มจะกลับมาได้บ้างพวกแก๊งตัวบนเนี่ยเริ่มมี เออเรียกว่าอะไรดีมีลมหายใจที่ดีขึ้นอ่ะเพราะที่ผ่านมาแม่งฟอร์มตกแม่ง drop แม่งห่วยแม่งกากนะครับแต่เอาจริงแล้วพอมาเจอเอเวอร์ตันมันมีอะไรหลายอย่างที่มัน ส่งให้เชลซีน่าจะมีความได้เปรียบเยอะกับการเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมนี้คัดมาให้สองสิ่งนะครับสองสิ่งกับเกมนี้ฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมครับ สิ่งแรกครับสิ่งแรกที่เชลซีได้เปรียบมากคือสถิติในสแตมฟอร์ดบริดจ์เวลาเจอกับเอเวอร์ตันในเกมในบ้านนะเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยไม่แพ้มายี่สิบแปดเกมอ่ะไอ้เหี้ยถ้ามันจะแพ้เกมนี้ก็คงจะอะไรอยู่เนาะนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ถือว่าน่าสนใจครับตัวเชลซีชนะสิบห้า เสมอสิบสามในบ้านหลังสุดนะไม่แพ้ให้กับเอเวอร์ตันเลยก็แปลกดีครั้งหลังสุดนี่นู่นเลยปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่เลยแล้วก็ในสถิติแม่งโหดก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวเลขที่แฟนๆเชลซีสิงห์บลูน่าจะ อุ่นใจได้นะครับโอ้โห ข้อแรกมาก็เร้าใจแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของเกมในบ้านของเชลซีหลังสุดด้วยที่ไม่แพ้ใครมาเจ็ดเกมนะครับแม้ว่าจะหนักเสมอเนาะแต่ก็ไม่แพ้นะครับเกมเบอร์ลี่เสมอเนาะหรือว่าเกมอื่นๆเสมอนะครับตั้งแต่ที่ผ่านมาช่วงตุลาคมธันวาคมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีช่วงที่เป็นแบบแบบนี้เหมือนกันนะครับก็เชลซีในบ้านดีแต่ก็ไม่ค่อยชนะเท่าไหร่เก็บคลีนชีทได้เยอะด้วยครับแต่ก็อาจจะ ยิงได้ไม่ค่อยเยอะมากนักนะครับอันนั้นคือเชลซีในการเล่นในบ้านมีสถิติตัวเลขที่บอกว่าเฮ้ยพวกเขาแม่งได้เปรียบแล้วก็เก๋ากว่าขณะที่ข้อที่สองครับผมมองไปที่เรื่องของโคพาเมอร์นะครับ โคพาเมอร์เนี่ยเขาเก่งจริงครับเล่นได้คนโดดเด่นอยู่คนเดียวเลยแต่เพื่อนในทีมคนอื่นๆกลับเล่นไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอเวอร์ตันมีกลางเขี้ยวๆมาเก็บพาเมอร์เนี่ยอาจจะ แอ้งแม้งเหมือนกันนะครับแม้ว่าพาเมอร์เองก็จะเคยยิงเอเวอร์ตันมาด้วยแต่ผมเชื่อว่า โคพาเมอร์จะเป็นตัว สร้างเกมตัวเปลี่ยนแปลงเกมตัวสร้างโอกาสให้ทีมมากกว่าเดิมเป็นพิเศษนะครับอ่ะ สองสิ่งประมาณนี้นะครับกับเชลซีและเอเวอร์ตันถามว่าใครโอกาสได้เปรียบมากกว่าก็ต้องบอกว่าเชลซีดูดีกว่าแหละกำลังมั่นใจอ่ะขึ้นจากอันดับสิบกลางๆสิบสาม สิบสองเนี่ยขึ้นมาอันดับแปดแล้วก็ดู มีลุ้นนะครับตามพวกแก๊งยุโรปอยู่ประมาณ เจ็ดแปด แต้มเองก็ไม่แน่นะถ้าเกิดตัวบนพลาดแมนยูพลาดหรือว่าอะไรพลาดก็อาจจะสอดแทรกได้แม้ว่างานยากหน่อยนะครับพอชเองก็ประคองนักเตะบาดเจ็บในช่วงแรกมาได้ดีมาก ตรงข้ามกับเทนฮากครับที่เซนเตอร์แบ็กเจ็บหมดแล้วประคองไม่ได้จริงๆ ก็เข้าใจแหละแต่บางทีก็ไม่ควรแพ้เนาะบางเกมเนาะนะครับเอาโอเคประมาณนี้ครับก็ติดตามชมตั้งตีสองคืนนี้เชลซีกับทางเอเวอร์ตันนะครับประมาณนี้สวัสดีครับ